สวัสดีครับ
คราวหน้าคราวหลังจำไว้นะอย่าดื้อแบบนี้
ไปแกล้งคนอื่นเลยนี่เป็นเพื่อนฉันนะ โอ๊ย บอกให้แกล้งคนอื่นไม่ใช่แกล้งฉัน
โอ๊ยเอสจะมาดึงผมพี่ทำไมเนี่ย เอสทำไมทำแบบนี้กล้าแกล้งนาเหรอ
ไอ้นาขี้เหม็นดูนาขี้เหม็นเอสอย่าแกล้งคนอื่นสิมันไม่ดีนะ
โอ๊ย เจ็บจังเลยอ่ะ
เตี้ยวแหวเตี้ยวแหวไอ้ไอ้ขาแห้งไอ้หัวล้านไอ้ฟันย้อนไอ้ตาเบ้าไอ้จักรแลเน่า
เวลาเราจะไปห้องน้ำจะต้องขออนุญาตคุณครูเนี่ยจะต้องพูดคำว่า
ปวดขี้ กลิ่นอะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมเหงื่อแตกน่ะ เปล่า
เหม็นเหมือนขี้เลย
เฮ้ยเหม็นจังเลยนายแอดขี้ชัวร์
ฮะ อะไรนะ
อุด
ฮะ เอเดคีลาเอเดคีลา เอเดคีลา
โอ้ โคตรสเปคเลย
คนไหนเหรอจ๊ะ
หน้าฟัดทั้งสองคนเลย
หืมนี่มันหมานี่หว่าไม่ใช่คนนี่
นายเขมชาติตื่น
ได้แล้วกินเรียบ
เอ๊ะอะไรวะ ยืนยกขาไม้บรรทัดยืนยกขาสองขา เออ
เราจะพิสูจน์กันว่าบ้านหลังนี้มีผีจริงหรือเปล่า
แล้ว เคยสั่งแล้วยังไงมาให้เล่นพลุไฟ จะเข็ดไหม จะเข็ดไหมเข้าบ้าน อุ้ย น่ากินจังเลยผมขอชิมก่อนเลยนะครับ
เขาเรียกต้มยำหมาปู่ใส่รองเท้าแตะอร่อยไหมเหนียวสะใจ ชอบกินเหล้ากันทุกวันขอทุกวันก็ไม่ได้
รับรองงานนี้สนุกแน่